JS Packing สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีนวัตกรรมใหม่นั่นก็คือถุงอลูมิเนียมโฟมนะคะ ซึ่งอลูมิเนียมโฟมของเรานะคะสามารถช่วย เก็บรักษาอุณหภูมิของสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแช่แข็งอาหารสำเร็จรูป หรือว่าอาหารร้อนก็สามารถเก็บรักษาได้นะคะ ของเราเป็นมาตรฐาน food grade นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าปัจจุบันเราแพ็คสินค้าส่ง Delivery ให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดเราจะใช้กล่องโฟมในการ packaging ส่งให้กับลูกค้าใช่ไหมคะ อย่างกล่องโฟมกล่องนี้นะคะ ขนาด standard ประมาณ 5 กิโลนะคะ ซึ่งเราเจอปัญหาว่าขนาดกล่องโฟม 5 กิโลนะคะ เราไม่สามารถใส่สินค้าตามที่เราเป็นสินค้า standard ของเราได้นะคะ ถ้าเราจะสั่งทำกล่องโฟมนะคะ นั่นก็คือว่าจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาค่าโมเป็นแสนเลยนะ สมมุติว่าเราสั่งสินค้าอาหารแช่แข็งอาหารสำเร็จรูป 3 ชิ้นที่ลูกค้าสั่งนะคะใส่เข้าไปในกล่องโฟมนะคะ บรรจุเข้าไปในกล่องโฟมนะคะ นั่นหมายความว่าสินค้าเรามีแค่นี้นะคะ แทนที่เราจะสามารถลด ค่าขนส่งได้นะคะ ก็คือทำให้กล่องโฟมเล็กลงแต่มันไม่ใช่เพราะว่า ขนส่งเขาคิดตามขนาดของ dimension และน้ำหนักของสินค้านะคะอันนี้คือรูปแบบที่เราขนส่งอยู่ปัจจุบันนะคะเราใช้กล่องโฟมเพื่อที่จะ ช่วยรักษาสินค้าไว้ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เน่าเสีย แต่วันนี้นะคะเรามีทางเลือกใหม่ให้กับท่านผู้ประกอบการนะคะ ก็คือถุงอลูมิเนียมโฟมนะคะ ซึ่งคุณสมบัตินะคะก็คือจะสามารถเก็บรักษาคุณภาพของสินค้าอาหารสำเร็จรูปอาหารแช่แข็งอาหารร้อนนะคะ สามารถแพ็คบรรจุได้นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติที่ใส่แล้วมีความยืดหยุ่นง่ายนะคะ วันนี้เราใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เราจะมาแพ็คให้ดูนะคะ ว่าถุงอลูมิเนียมโฟมของเราเป็นแบบนี้นะคะ ท่านสามารถเอาสินค้าของท่านนะคะ ใส่เข้าไปในอลูมิเนียมโฟมได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถ พับได้ตามขนาดของสินค้าของท่านได้เลยนะคะ ถุงแบบนี้นะคะสามารถม้วนนะคะให้เป็น2ชั้นได้นะคะ การม้วนแบบนี้นะคะ มันจะช่วยยืดอายุของสินค้าได้นะคะ นั่นก็หมายความว่ามันไม่ให้สินค้าของเรานะคะ โดนอากาศเข้ามาได้นะคะ อันนี้จะมาสาธิตการแพ็คง่ายๆให้ดูนะคะ และก็สามารถใส่กล่องกระดาษแบบนี้นะคะ กระดาษไปรษณีย์กล่องไปรษณีย์แบบนี้ได้เลยนะ เห็นไหมคะว่ามันพอดีกับขนาดกล่องได้ดีมากๆเลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ซีลบรรจุตาม ที่เราต้องการส่งหาลูกค้าได้เลย เปรียบเทียบให้ดูค่ะว่า ขนาดกล่องเห็นไหมคะว่ามันแตกต่างกันนะคะ ขนาดกล่องโฟมขนาด standard 5 กิโลกับขนาดที่กล่องกระดาษที่เราใช้อลูมิเนียมโฟมนะคะแพ็คสินค้าแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเห็นไหมคะว่าไซส์มันแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ เนื่องจากนอกจากด้านขนาดแล้วนะคะ ท่านยัง มีข้อดีอีกอันนึงนะคะในเรื่องของราคานะคะอย่างกล่องโฟมขนาด 5 กิโลนะคะขนาดราคาอยู่ที่ 50 บาทนะคะแต่นะคะอลูมิเนียมโฟมนะคะ1ใบนะคะ มูลค่าราคาไม่ถึง 20 บาทนะคะซึ่งมันจะสามารถช่วยท่านประหยัดไปได้ถึง 3 เท่าเลยนะคะ เรื่องของราคาแพคเกจจิ้งลดลงแล้วนะคะต่อที่ 1 ต่อที่ 2 นะคะ ราคาของค่าขนส่งนะคะค่าขนส่งถูกลงแน่นอนนะคะเพราะว่า dimension ของเรากล่องเล็กขนาดนี้นะคะราคาไม่กี่บาทเองนะคะแต่ขนาดกล่องโฟมขนาดเท่านี้นะคะราคาท่านจะรู้ดีว่าราคาค่อนข้างจะสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถช่วยท่านผู้ประกอบการลดต้นทุนด้านค่าขนส่งลดต้นทุนด้านแพคเกจจิ้งลงได้มากๆเลยนะคะมันจะสามารถทำให้ท่านมีกำไรกลับเข้ามาในธุรกิจของท่านได้อย่างดีมากๆเลยอย่างมหาศาลเลยยิ่งส่งมากยิ่งมีกำไรกลับคืนเข้ามาที่ธุรกิจของท่านมากเช่นกันนะคะ ต่อที่ 3 นะคะนอกจากในส่วนของด้านราคาแล้วนะคะเรายังต้องเจอปัญหาด้านการเก็บรักษานะคะก็คือเราต้องมีพื้นที่ในการเก็บเห็นไหมคะว่ากล่องโฟมมันจะแพ็คมันจะพับเก็บไม่ได้นะคะมีพื้นที่ในการเก็บมากนะคะเห็นไหมคะมันจะเปลืองพื้นที่ในการเก็บนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเปลี่ยนมาใช้อลูมิเนียมโฟมนะคะมันจะสามารถช่วยให้ท่านลดต้นทุนไปได้ถึง 3 เท่านะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่ามันเก็บได้ง่ายนะคะอันเนี้ยอลูมิเนียมโฟมมันจะ ยืดหยุ่นได้นะคะเก็บได้ง่ายนะคะ พับเก็บได้นะคะเห็นไหมคะว่ามันสะดวกสบายง่ายมากเลยนะคะ